ตรงนี้เก็บปุ๊บแล้วเหินต่อนะครับผม นี่เห็นที่เหินไหมเหินต่อนะครับผมไปแล้วปื๊ดเหินสวัสดีครับผมไมเมทเน็ตนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำการหาเงินในเกม
Run.
ViceOnline นะครับผม <laughs> ฝรั่งขี้นกครับผม <laughs> โคตรแกง สวัสดีครับผมลุงชาโดนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมานำการแบบสอนหาเงินแบบวิธีวิ่งผ่านกล้องในสูตรของลุงนะครับผมมาดูสูตรการวิ่งนะครับผมว่าต้องทำไงครับผมก่อนอื่นจะต้องมีรถที่แรงๆนะครับผมรถคันแรกที่ลุงแนะนำให้ออกมาครับผมนั่นก็คือเทสลาเลยนะครับผมนี่คันนี้นะครับผมแต่งแบบดุดันเลยนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับผมเอารถเทสลานะราคา
Okay.
สองแสนห้าหมื่น นะครับผมถ้าใครยังไม่มีนะครับผมสามารถยืมเพื่อนในการฟาร์มได้นะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับผมต้องมีรถของตัวเองนะแล้วลุงแนะนำนะครับผมไปทำการลากรถนะถ้าใครผู้เล่นใหม่นะครับผมลากรถยกกล่องก่อนก็ได้นะครับผมหาเงินสะสมนะครับให้ได้ สองแสนห้าหมื่น หรือขับแท็กซี่นะครับผมก็ไม่นานนะแป๊บเดียวก็ได้นะครับผม สองแสนห้าหมื่น นะเอาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนลายวิ่ง
Okay.
ในการวิ่งกล้องนะครับผมลุงก็จะสอนลายประมาณนี้นะทุกคนนะนี่กล้องแรกที่ลุงจะวิ่งนะครับผมลุงจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะอยู่ตรงบ้านบ้านแก๊งของเรานะครับบ้านทะเลทรายนะทุกคนเออเอาง่ายๆเลยนะครับผมอยู่ตรงทะเลทรายนะอ่ะเนี่ยตรงบ้านทะเลทรายนะไหมเราเราจะวิ่งตรงนะครับผมอันนี้ใช้ความเร็วประมาณสองร้อยสามสิบนะทุกคนต้องมีรถแรงนะเท่านั้นนะครับรถที่จะใช้ในการฟาร์มกล้องได้เนี่ยจะต้องมีความแรงเกินสองร้อยห้าสิบนั้นทุกคนนะเนี่ยพอเราเก็บกล้องนี้นะทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผมวิ่งรอบเมืองเลยตรงมานี่นะครับผมเราจะเห็นในก็ไอแผนที่เล็กนะครับผมจะมีกล้องโผล่มาตรงนี้ให้เราเลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็ไอเลี้ยวซ้ายดิเออเก็บกล้องนี้ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมมันจะแบบขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงล่างแล้วก็ตรงมาแล้วก็เก็บกล้องนี้เก็บกล้องนี้เสร็จเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาจะเป็นสูตรเดียวกันตลอดนะครับผมเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเก็บกล้องนี้เก็บเสร็จนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ได้หรือเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็ได้นะครับผมเราก็เลี้ยวขวาเหมือนเดิมแล้วก็เก็บกล้องนี้นะครับผมกล้องนี้จะเก็บแล้วมันจะต้องยูเทิร์นเก็บปุ๊บเราจะต้องเลี้ยวรถยูเทิร์นกลับนะทุกคนนะแล้วก็มาเก็บกล้องนี้นะครับผมกล้องนี้แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงลัดมาออกนี่มาเก็บกล้องนี้แล้วเราก็วิ่งรอบ
Okay. Okay.
map เลยนะครับผมวิ่งรอบ map หรือลัดมานี่มาที่สนามบินนะทุกคนนะมาเก็บกล้องนี้เลยนี่กล้องที่สิบเอ็ดนะเออลุงลุงบอกไปว่ากล้องที่อะไรกล้องที่สิบสองตัวนี้นะผมแล้วก็วิ่งรอบเมืองมาตรงนี้กล้องที่สิบสองแล้วก็ตรงมาครับเก็บกล้องนี้ปุ๊บเลี้ยวกลับมาวิ่งรอบเมืองเหมือนเดิมแล้วก็มาเก็บตัวสุดท้ายนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้ายตัวที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะลืมแล้วเออพอเก็บกล้องนี้ปุ๊บเราวิ่งเข้าซอยนี้เลย ตรงมานะครับผมมาเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้แล้วตรงนี้ตอนนี้ทำความเร็วให้เร็วที่สุดนะครับผมให้ได้สองร้อยห้าสิบนะ แล้วก็เก็บกล้องนี้ครับผมสองร้อยห้าสิบแล้วก็เหินนะครับผมนี่จะมีที่เหินเหินตรงนี้ เหินแล้วก็วิ่งผ่าทะเลทรายมามามาเก็บกล้องนี้ปึ๊บแล้วก็แล้วก็มาเก็บกล้องนี้ตัวที่สิบสี่ตัวสุดท้ายนะทุกคนนะเอ้ยได้ยินเสียงใครวะฮัลโหล what the fuck ใครวะลุงทำคลิปอยู่อะไรนะลุงทำคลิปอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลงไปทำการวิ่งกันเลยนะครับผม อ่ะจะได้ไม่รีรานะครับรอช้าอ่ะไปกันเลยครับผมเริ่มจากบ้านทะเลทรายนะทุกคนนะอ่ะใช้รถเทสลานะครับผมหรือยืมเพื่อนก็ได้นะครับผมไปเลย
Okay.
let's go let's go ไอใช้รถเทสลาขึ้นไปนะครับผมไปเลยครับผมวิ่งตรงเลยนะนี่นะกล้องแรกที่ลุงบอกเลยนะครับผมไปเลยใช้ความเร็วสองร้อยสามสิบนะครับผมปุ๊บได้แล้วนะหนึ่งกล้องนะครับผมอ่าดูนะครับผมจะใช้เวลากี่นาทีนะทุกคนตอนนี้ จับเวลาไปนะครับผมอ่าไปครับผม กล้องแรกไปแล้วปึ๊บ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  กล้องตัวที่สองเราจะเห็นในแผนที่นะทุกคนนะซ้ายมือเราเลี้ยวเลย ปึ๊บ นี่เราตรงไปนะครับผมตรงนี้เก็บปุ๊บแล้วเหินต่อนะครับผม นี่เห็นที่เหินไหมเหินต่อนะครับผมไปแล้วปื๊ดเหิน ได้เงินนะครับผมอันนี้เหินมาตกที่ปั๊มนะเสร็จแล้วก็ไปต่อนะครับผมเราก็จะมีกล้องหนึ่งนะครับผมตรงนี้ ออกซ้ายมาก็ออกขวาเหมือนเดิมจำไว้นะครับผมซ้ายแล้วก็ขวานะ เก็บนะครับผมนี่ เห็นไหม ตอนนี้ใช้เวลาไปยังไม่ถึงนาทีนะได้กล้องมากี่ตัวแล้วสามตัวแล้วใช่ไหมอ่ะออกซ้าย แล้วก็ออกขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมแล้วตรงเลย ปึ๊บสูตรลุงนะอย่างนี้แล้วก็มาเจอกล้องนี้นะครับผมก็เก็บไป นะครับผมนี่ใช้เวลาหนึ่งนาทีไปแล้วหนึ่งนาทีนะแล้วก็ออกซ้ายเหมือนเดิม เออแล้วก็ออกขวาส่วนใครที่เจออย่างนี้นะทุกคนนะเจอ quest ไอ้นี้เห็นไหม quest วิ่งอ่ะเห็นไหมปึ๊บมันจะได้ใช่ไหมเรากดกดรูปโทรศัพท์นะครับผมกดอันแรกสุดเนี่ยที่เป็นรูปธงกด อันนี้ตัว A ปุ๊บมันก็จะยกเลิก quest ไปแล้วก็วิ่งต่อนะครับผมเก็บกล้องนี้ใช้ความเร็วสองร้อย สองร้อยสิบนะอ่าเก็บเสร็จเลี้ยวกลับนะครับผม drift กลับเลย ปุ๊บนะครับผมนี่ ไปแล้วแล้วก็เข้าซอยเลี้ยวขวาเหมือนเดิมนะครับผมขวาเข้าซอยนี้นะเห็นกล้องในแผนที่เล็กไหมกล้องสีแดงๆนะทุกคนนะตรงไปเก็บตัวนี้นะครับทุกคนนะ ปึ๊บแล้วก็เบรกเบรกนะครับผมเราเข้าซอยนี้นะครับผมซอกนี้ ปึ๊บมาเข้าซอกนี้นะ เสร็จนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกนะครับผมเพื่อจะไปตัดไปเอากล้องนู้นนะ นี่แล้วก็มุ่งหน้าไปที่กล้องนั้นเลยเห็นไหม ตรงลัดไปเลยนะครับผมนี่เก็บกล้องนี้ให้ได้นะ ปึ๊บใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะนี่อันนี้ก็ได้แล้ว นะครับผมแล้วก็ไปกล้องต่อไปนะครับผมวืบตอนนี้ใช้เวลาประมาณสองนาทีแล้วนะอ่า ก็ถือว่าเร็วอยู่นะใครที่คิดว่า <coughs> เร็วกว่าลุงนะครับผมก็มาบอกลุงได้นะทุกคนนะลุงจะวิ่งลัดเลย หรือวิ่งรอบเมืองเลยก็ได้อ่ะง่ายๆนะครับผมบางทีลุงก็ชอบวิ่งลัดนะ วิ่งรอบเมืองก็ได้นะอ่าโอเคไปนะครับผมไปนี้ไปเก็บกล้องที่ นู่นนะครับผมสนามบินนะครับผม มุมซ้ายสุดเลย นี่เราลัดออกนี่เลย ปึ๊บนี่ลัดได้ลัดเลย แต่ว่าวิ่งบนทรายหรือบนหญ้าเนี่ยมันจะช้านะครับผมรถมันจะวิ่งช้านะได้เปิด Only Me ไว้อ๋อ Only Me ก็คือการเปิดให้ เราขึ้นรถได้คนเดียว นะครับผมเราก็จะมี quest อีก quest หนึ่งที่ขึ้นบนหัวคือ quest event นะ เราก็จะเดี๋ยวลุงจะมาสอนอีกทีหนึ่งอ่ะเก็บกล้องนี้ไปนะครับผมกล้องนี้ใช้ได้เงินเยอะนะกล้องนี้ใช้ความเร็ว ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมนี่ได้เงินมา สองพัน นะแล้วก็ได้เวลมาเวลมาสองร้อยกว่า เอ็กซ์ พี นะครับผมตอนนี้ ไปแล้วครับผมใช้เวลาอยู่ประมาณสามนาทีนะ ใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับผมที่วิ่งมานะผมเห็นไหม quest ขึ้นบนหัวนะทุกคนนะ performance อะไรนะ rocket but braking dis dister by to car นะครับผมก็คือเบรกรถนะครับผมใครเบรกได้ระยะทำระยะเบรกได้ไกลที่สุดก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะทุกคนนะ ก็เธอใครได้ที่หนึ่งก็จะได้เงินเยอะเยอะมากนะครับผมเขาจะเอาแค่สามอันดับนะอ่ะกล้องนี้นะครับผมไปต่อนี่ใช้เวลาประมาณตอนนี้ใช้เวลาสามนาทีครึ่งเองนะพอกล้องนี้เราต้องออกซ้ายสุดแล้วก็ออกขวาสุดแล้วก็เก็บนะครับผม drift กลับนะครับผมแล้วก็ ไปเลย ไปกล้องตัวต่อไปนะครับผม เนี่ยวิธีนี้เร็วที่สุดแล้วนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยว quest จะมาแล้วทุกคนเห็นไหมอีเวนต์บนหัวนะเดี๋ยวลุงจะลองเบรกดูนะทุกคนนะ นี่มันจะมีอันดับขึ้นทางขวานะถ้าใครเบรกได้ต่อเนื่องหรือใครเบรกทำระยะได้เยอะสุดนะครับผมก็จะได้ อันดับหนึ่งไปอ่ะลุงจะเบรกนะครับผมพอเก็บกล้องได้แล้วเบรกเลยปุ๊บเบรกนะครับผมนี่ดูลุงทำระยะเห็นไหมนี่ทำระยะไปห้าสิบสามเมตรนะทุกคนเห็นไหมขึ้นมุมขวาเห็นไหม มุมขวาเออเนี่ยตอนลุงอยู่อันดับหนึ่งนะทุกคนนะเออถ้าใครได้อันดับหนึ่งนะครับผมอ่ะพอเราเก็บกล้องนี้เราก็ออกซ้ายก็ได้นะครับผม ออกซ้ายก็ได้แล้วก็กลับไปที่เส้นรอบเมืองนะ ก็คือกลับไปที่ไอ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 ตรงกลางเมืองเห็นไหม เนี่ยเมนกลางอ่ะนี่นี่กลับไปเมนกลางนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ เราจะกลับมาเส้นเมนกลางเส้นดันโลนี่นะ อ่าแล้วก็ออกออกขวานะทุกคนนะตอนนี้ลุงอยู่อันดับหนึ่งนะครับผมเห็นไหมแค่ลุงเบรกนะครับผมลุงก็ได้อันดับหนึ่งแล้วในนี้ถ้าลุงชนะลุงก็จะได้เงินไปอีกนะครับแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี ด้วย ถ้ารอถึงจบถึงสี่นาทีให้ใครยิงวะ อ่ะเขาเรามาถนนเมนหลักนะทุกคนนะก็เก็บอีกกล้องนี้เห็นไหมกล้องขวาสุด ที่ลุงบอกนะครับผมอ่ะไปครับผมใครยิงวะ ไปตอนนี้ใช้เวลาประมาณไปประมาณห้านาทีนะทุกคนนะประมาณสี่นาทีดิใช่ไหมห้านาทีเออ ประมาณห้านาทีแล้วนะทุกคนมันช้าหน่อยเพราะว่าลุงไป เอ่ออธิบายนู่นนี่มันก็เลยช้าปกติลุงจะวิ่งต่อเนื่องนะครับผมใช้เวลาประมาณ ไม่เกินหกนาทีนะทุกคนลุงเคยวิ่งนะห้านาทีอะไรเงี้ย นี่อย่างนี้อยู่อันดับหนึ่งแล้วก็เก็บอันนี้ปุ๊บแล้วก็เหินต่อนะครับผมเหินต่อแล้วก็ไปที่เมืองทะเลทรายนี่เหินได้ตังค์นะนี่ได้ตังค์สามร้อยนะ ร้อยกว่าบาทเออแล้วก็ตรงไปที่กล้องนู้นเลยครับผม ให้เราแนะนำให้วิ่งบนบนถนนนะมันจะวิ่งเร็วนะครับทุกคน ไปครับผม นี่บนถนนนะอ่าไปเก็บกล้องตัวรองสุดท้ายนะ ตัวนี้ครับผมใช้ความเร็วประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบนะครับผมนี่อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน สุดท้ายมาแล้วนะตัวท้ายแล้วไปครับผม เรียบร้อยครับผมทุกคนเรียบร้อยเราครบจบ ครบแล้วนะเนี่ยมันก็จะวนกลับมาที่กล้องกล้องตัวนี้ กล้องตัวแรกที่เราเก็บแม่นี่มันก็จะครบ ครบแล้วพอนี้เราก็จะ reset เวลาพอดีนี่เราก็จะมาเก็บกล้องตัวแรกเหมือนเดิมก็วนไปเรื่อยๆนะครับผม วิ่งวนอยู่อย่างนี้นะครับผมนี่มันจะมีเวลาในการเขาเรียกอะไร delay ของมันนะครับห้านาที แล้วก็คือเราวนรอบนึงเนี่ยมันก็จะครบห้านาทีพอดีนะครับผมประมาณใช้ประมาณ ห้าถึงหก นาทีในการเก็บกล้องนะครับผมให้ครบสิบสี่ตัวนะผมลุงก็จะได้เวลมาต้องเยอะแล้วนะแล้วก็ได้ quest ได้อะไรมาเต็มเลย แล้วเมื่อกี้ลุงจากมีเงินอยู่เท่าไหร่ห้าแสนต้นๆจากนี้เป็นห้าแสนปลายๆก็คือได้เงินมาประมาณเกือบ สองสามหมื่นนะทุกคนต่อหนึ่งรอบนะ แล้วถ้าลุงชนะอีเวนต์อีกนะครับผมเห็นไหมมีคนทำคะแนนนำลุงไปแล้วเห็นไหมเบรกเยอะกว่านะเดี๋ยวลุงจะลองลองอีกรอบนะครับผมเพื่อทำคะแนนให้นำเขานะอันนี้คือการเบรกนะ ลุงจะลองวิ่งดูนะทุกคนนะเบรกให้ไกลที่สุดลุงจะไปเบรกทะเลทรายนะทุกคนไม่น่าจะคิดว่ามันน่าจะเบรกดีทำความเร็วสูงสุดนะครับทุกคนแล้วก็เบรกนะเดี๋ยวลุงจะทำความเร็วสูงสุดประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเบรกไม่ถึงเขานะผมถ้าเราเบรกไม่ถึงก็คือได้สถิติเก่านะไม่ได้สถิติใหม่นะครับผมอันนี้น่าจะสู้เขายากแล้วเขาทำเบรกไปร้อยกว่าเมตรนะน่าจะยากนะทุกคนนะอันนี้ลุงก็มาลองทำให้ดูนะครับผมอ่ะโอเคก็มาประมาณนี้ใครที่ยังไม่รู้วิธีฟาร์มก็หรืองงกล้องนะครับผมวิ่งวนไปวนมานะครับผมยังไม่ถูกก็ลองไปทำตามกันดูได้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมกับการเบรก <laughs> นะครับผมอันนี้ก็มาแนะนำนะครับผมหลายอย่างแล้วก็เดี๋ยวลุงมาแนะนำการซื้อรถแล้วกัน หรือลุงแนะนำนะครับผมเทสลาเลยคันเดียวเลยนะครับผมอย่าไปซื้อรถอื่นเพราะว่ามันจะเสียตังค์นะเพราะว่าเทสลาเนี่ยมันแรงสุดมันมันดีสุดในรุ่นนี้รุ่นเริ่มต้นนะครับผม ใช้ใช้เงินประมาณสองแสนห้านะทุกคนนะเออในการซื้อมันนะครับผมพอซื้อมาแล้วก็มาฟาร์มพอซื้อเสร็จนะครับผมเราก็สามารถ tuning ได้ตรงนี้กด tuning ตัวนี้กดเข้าไป ลุงก็แนะนำให้เป็นจูนตัวนี้ก่อนนะทุกคนรูปซ่อมรูปรูปไอ้ประแจเนี่ยลุงก็จูนไอ้ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เป็นอันสามแล้วก็คือเป็นรูปธงเห็นไหมธงเนี้ยเป็นอันสามก็คือเอาไว้แข่งเข้าโค้งดีนะครับผมแต่ drift ไม่ดีแต่ถ้าอันสองเนี่ยจะเป็น drift ดีถ้าแบบเป็น quest ที่ไว้ drift เราก็เปลี่ยนเป็น drift เขาเรียก track track drift นะครับผมแล้วก็มี track เอ่ออันนี้ความเร็วทางตรงนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม ลุงก็จะอันอันแช่ track สามนะเพราะว่าขี้เกียจใช้ทองนะ track สามก็เร็วแล้วนะครับผมโอเค นะทุกคนนะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนี่ไหมลุงได้เงิน สี่พันห้าร้อย นะทุกคนนะในการทำ quest เมื่อกี้นะ level up เลยเห็นไหม quest quest แค่เบรกนะทุกคนนะอ่า level up นะครับผมอ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมใครที่ หาวิธีฟาร์มอยู่ก็ลองดูได้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับยูฮู มายเมทเนท จะกระโดดน้ำใต้